ตอนมาดูทีมช่างกำลังเก็บงานฝ้ากันอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้เป็นช่างโอ่งนะครับ กำลังเก็บงานฝ้าอยู่นะ เอ้า กูกดบันทึกยังวะ อันนี้คนหนึ่งนะครับ ไปอีก เหลืออีกสองคน อันนี้อีกคนหนึ่งก็ต้องเก็บอยู่ตู้ไฟอยู่นะครับ และอีกคนหนึ่งอยู่ข้างนอก เป็นไง โอ้ คนนี้เสร็จแล้วเว้ย
เดี๋ยวปิดเลยนะ รูนั้นน่ะ
เออ ปิดเลย ปิดเลย รูเป็น 10 ตรงนี้มีรูจะยิงอ่ะ พี่ศักดิ์เป็นไงบ้าง
บ่ได้หรอ
ฮะ
นะครับ
มันเป็นยังไง มันหล่นลงมา
ไม่ อันทางในมันน่ะ
มันดันขึ้น
เออ
มันสั่น
มันสั่น
เออ เจ้าบ่เอายาว มันสั่นจังซั่นแหล้ว
ถอดลงนี่มันก็สิบ่คือเก่าได้บ่นี่ ถอดลงเลย
มันหลายบ่ซั่นน่ะ
บ่ เนี่ย
มันหลายก็ปล่อยมัน ปล่อยมัน ให้เขาฉาบเอา อยู่ในซีลเขาอยู่ดอก
ฮะ
ในซีลเขาอยู่ดอก ให้คนฉาบเอา
เดี๋ยวหาวิธี
เออ หาวิธีกันนะ
บ่มีน้ำมันเยอะกว่า
ยังไงช่างโอ่ง สารพัดช่าง
สองเรื่องว่าวันนี้
เออ โปรดติดตามผลงานของช่างเราต่อไปนะครับ หล่นแล้ว เอาไหมเนี่ย
เอา เอา
ให้มันฟิตๆ ไว้อะ เออ เดินเรียบร้อย โอ้ มันมีอะไรจะทำไม่ได้ เอ้ย ผมก็เสร็จแล้ว พี่ศักดิ์ก็เสร็จแล้ว
ไม่แก้ให้นะ
เออ พอละ ทำนี่
เอา
นี่ก็งามแล้ว แล้วให้พี่ปูมาฉาบ กวาดบัน
ห่าง 5 มิลนะ ห่างหลายโพด
เส้นหนึ่งว่า 5 มิลดอกเส้นหนึ่ง
เจ้าให้
ไปหน้าบ้าน
ชูออกมาเราเส้นหนึ่งอ่ะ
เออ อันนี้ช่างแขกกันแล้วแล้ว